สวัสดีค่ะ เราจะมาพาสมัครเข้า โบรก XM เพื่อซื้อขาย Forex เงินตราต่างประเทศกันนะคะ เราไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า www.xm.com นะคะ ก็คือ .com แล้วก็ enter เพื่อเข้าหน้าเว็บ XM เนี่ยค่ะ นะคะ นี่ก็คือ XM นะคะ โบรก Forex เงินตราต่างประเทศนะคะ อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษ เราก็มาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยตรงนี้นะคะ เรากำลังเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ เน็ตจะช้าไปสักนิด ตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะคะ เป็นภาษาไทยแล้วนะคะ เราก็มากดเปิดบัญชีจริงนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาที่การลงข้อมูลนะคะ ต้องเป็นข้อมูลจริงๆของเรานะคะ ชื่อต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ กรอกข้อมูลทุกอย่างที่เป็นความจริงของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ จะมีให้เลือกเป็น MT4 กับ MT5 ถ้าใครเป็นมือถือจะเป็น MT4 เลยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กจะเป็น MT5 ก็ได้ค่ะ และ MT4 ก็ได้ค่ะ อันนี้ MT5 ใช่ไหมคะ เพราะว่าอันนี้โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยใช้ MT4 ค่ะ สมมติก็เลือกเป็น MT4 นะคะ Forex ดัชนีโลหะ แต่ถ้า MT5 เนี่ยก็จะมีหลายตัวทั้งหุ้นทั้งดัชนีอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ นะเราเอา MT4 นะคะ ประเภทก็คือไมโคร 1 หลอตต่อ 1,000 นะคะ เพราะอันนี้เวลาที่เราเติมเงินเนี่ย เราสามารถเติมขั้นต่ำ 5 เหรียญได้ เราอยากเล่นน้อยเราก็เติมน้อย แต่ถ้าเราเลือกอันอื่น จะต้องเติมเงินครั้งเข้าเล่นทีละเยอะ เป็นร้อยหรือเป็นพันเหรียญอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราเอาอันนี้ก็พอนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดยืนยัน ก็ไปขั้นตอนที่2ค่ะ มาขั้นตอนที่2ใช่ไหมคะ วันเดือนปีเกิด เนี่ย วันเดือนปีเกิด เห็นไหมคะ อะไรเอ่ย อันนี้พอดีว่าต้องใส่ของคนอื่นเพราะของเราสมัครไปแล้ว แล้วก็เป็นที่อยู่ คืออันเนี้ยสมัครไปแล้วแล้วลองใส่ซ้ำไม่รู้เขาจะยอมให้หรือเปล่านะคะ เอาที่สำคัญแล้วกัน อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆก่อน ท่านเป็นอเมริกันหรือไม่ต้องไม่ใช่นะคะ แล้วก็ผู้ซื้อขายบัญชีสกุลเงินหลักก็คือ USD นะคะ 1:888 leverage แล้วก็โปรดเลือกใช่ฉันต้องการได้รับโบนัส ฉันต้องการได้รับโบนัสนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลของผู้ลงทุนนะคะ กรอกตามความจริงของเราไป อาจจะเป็นขั้นต่ำสุดไป สถานะเราก็บอกการจ้างตัวเองก็ได้ หรือไม่ทำงานก็ได้ อันนี้ก็อาจสมมติว่าปริญญาตรี รายได้ต่อปีก็อันนี้ก็ขั้นต่ำน้อยกว่า 50,000 วัตถุประสงค์ก็เพื่อลงทุน แล้วก็ ลักษณะของธุรกิจ เราจะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะคะสมมติว่าขายปลีก รายได้ก็อันนี้ค่ะน้อยกว่า 50,000 อย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลือกไป ความรู้และประสบการณ์การเทรดเราก็บอกว่าไม่มี เพราะเรายังไม่เคยนี่เลยก็ไม่มีอย่างเดียว ท่านเคยได้ซื้อก็ไม่เคย ท่านได้ทำการซื้อขายตราสารอนุพันธ์หรือไม่ ไม่ใช่ นะคะ เพราะนี้เรายัง รหัสผ่านสำหรับบัญชี ช่องรหัสผ่านสำหรับบัญชีเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ อักขระก็คือตัวพยัญชนะ3ตัว ตัวพิมพ์เล็ก ตัวพิมพ์ใหญ่ปนกัน แล้วก็ตัวเลขนะคะ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน ก็ควรจะตั้งรหัสผ่านอย่างน้อยๆก็ 6 ตัวถึง 8 ตัวนะคะ สองข้างนี้ให้ตรงกันนะคะ แล้วก็มายืนยันว่าข้าพเจ้าขอยืนยันว่าข้าพเจ้าได้อ่านและเข้าใจข้อความทั้งหมดและเงื่อนไข จากข้อมูลอันนี้ก็ติ๊ก นะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าเปิดบัญชีจริงค่ะ อันนี้จะนะคะ ตอนนี้เราทำไม่ได้นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะลองทำจริงๆ แต่ที่อยู่ อำเภอเมือง อำเภอบางกรวยก็ถูกแล้ว อำเภอใช้ อ๋อ ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวนะคะ B A N G R U Y G R U บางกรวย ต้องเป็นภาษาอังกฤษอีก นี่นะคะ สารการ A A A ศาลากลาง นนทบุรี แต่จริงๆเอาเป็นอันนี้ดีกว่า พระประแดง คือเป็นที่อยู่จริงๆของเรานะคะ แต่อันนี้ ตะกี้ลืมไปว่าใส่ที่อยู่จริงๆดีกว่า ใส่ที่อยู่ที่เป็นจริงนะคะ อำเภอเมืองตำบลบางกระเจ้า สมุทรปราการ สมุทรปราการ สมุทรปราการไม่มีจีสมุทรปราการ บางกระเจ้านะคะ B D N G A J G ลองดูตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วนี่เราลองมาใส่นะคะรหัส อันนี้นะคะต้อง การที่จะใส่รหัสเราต้องจดใส่กระดาษให้ดีก่อนนะคะ แล้วค่อยมากรอกว่า โอเค นี่นะคะ นี่นะคะ รหัสผ่านต้องให้ตรงกันทั้งสองช่องนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็กดยืนยันสองอันนี้ เสร็จแล้วก็กดเปิดบัญชีจริงนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็การยืนยันอีเมลของท่านนะคะ อีเมลก็จะถูกส่งไปที่ตามที่อีเมลที่เราให้เข้าไปนะคะ เราต้องไปเปิดอีเมลนะคะ ไปเปิดอีเมลนะคะ